สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับผู้สาวทบนะจ๊ะ ผู้สาวทบสิมารีวิวไอ้นี่ให้เบิ่งค่ะ ก่อนสิส่งของมื้อนี้ค่ะก็มีชานเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ชานเดียว ชานเดียวสองโตเนี่ยค่ะ ชานเดียว นี่ค่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ สั่งได้นะคะ สวยงามมาก เบาหวิว สองชาน เนี่ยค่ะ เพนียดพ่อใหญ่อ้วน ลวดสปริงหมดค่ะ สองทางนะคะ สองตัว อันนี้คอนบนค่ะ เนี่ย เพนียดพ่อใหญ่อ้วน งามบ่ค่ะ คอนบนสั่งได้เด้อค่ะ ราคาย่อมเยา ราคาถูก นี่ หลายแบบค่ะ อันนี้ก็สิเป็นชานเดียวธรรมชาติ เนี่ย ค้อนธรรมชาติค่ะ มักจังใดก็ให้ลูกค้าสั่งได้ค่ะ เนี่ยค่ะ จำเดียวธรรมชาติ อันนี้ลูกค้าก็สั่งอก เอาเฉพาะอกนะคะเนี่ย เดี๋ยวตัวกงเพิ่นไปเฮ็ดเองค่ะ ไม้ซาว 10 เมตรนะคะ ตัดสอง ใช้งานจริงแปด พร้อมหัว เนี่ยค่ะ พร้อมหัว พร้อมส่งอยู่ในนี้ 8 เมตร เนี่ย ป้องกันไม่ต้องขึ้นต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวตกลงมา จะพ้อคลิปหน้าเนาะค่ะ ผู้สาวทบ สวัสดีค่ะ